แล้วก็ เพิ่งจะใส่ค่ะ ดูไหมคะ
เจอเพื่อนครับทุกคนตอนนี้ ใช่ทัน เล่นกันนะเล่นเบาๆโบเล่นเบาๆ
สุดท้ายสภาพ
หมาไม่ไหว Yo hello สวัสดีครับทุกคน Good morning afternoon <laughs> วันนี้ครับเราจะพาเด็กๆไปเดินเล่นที่ Dog Park กันใช่ไหมเชง
ใช่แล้วเราจะพาลูกๆของเราไป dog park หรือว่าสวนสาธารณะที่เขาให้หมาเข้าได้เป็นครั้งแรก พูดเลยว่าแอบกังวลเหมือนกันไม่รู้ว่าลูกจะมี react ยังไงแล้วเราจะคุมลูกอยู่ปะวะ
คือเราเห็นว่าช่วงนี้มันอากาศค่อนข้างที่จะดีนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยมีแดดใช่ไหมแล้วก็มันมีลมเย็น
อยากลองพาเด็กๆไปเปิดโลกเผื่อได้พบเจอเพื่อน
ใช่
แกมันไม่เคยเจอหมาตัวอื่นเลย
อ่ะมีเจอบ้างแฟรงค์เคยเจอน้องแบบน้องโกดงโกลเด้นอะไรพวกเนี้ย
อยากรู้ว่าลูกๆเจอหมาตัวอื่นจะมี react ยังไงเหมือนกันไปก่อนไปแต่งองค์ทรงเครื่องให้ลูกก่อน
มันต้องมีแบบว่าเครื่องแต่งกายของหมาๆนะครับ
เอาจริงๆไหมไม่ค่อยมั่นใจว่ายังใส่ได้ไหม
<laughs> ทำไมอ่ะ
อุ้ยเห็นแล้วรู้เลยรู้เลยทำไมเห็นแล้วต้องคลั่งด้วยอ่ะ
อุ้ย
เอาลำโพงออกก่อน
ทุกคนขอไปช่วยเช้งใส่ก่อนถ้าล็อกถือกล้องถ่ายน่าจะใส่เสร็จประมาณชาติหน้า
อ้วนมันติดไม่ถึงอ่ะ
เฮ้ย ก็ เก็บคาดไม่ถึงครับทุกคน
แบงค์ปรับก่อนมึงอ้วน
อย่างนี้หรือเปล่าที่เขาเรียกว่าเกิดเหตุการณ์คาดไม่ถึง
ใช่คาดไม่ถึงจริงติดพุง
ในส่วนของน้องโฟนั้น
พอดีเป๊ะยังไม่หมดเท่านี้คือแบบว่าลูกเราเท้าไม่เคยเจอกรวดหรือว่ายังมาต่อยเลย <laughs> เราก็เลยกลัวว่าอาจจะถลอกปอกเปิลก็เลยมีรองเท้ามาด้วย
เฮ้ยนี่รองเท้าหมาเหรอเอามามันจะสภาพเป็นไงวะเวลาใส่เนี่ย
เดี๋ยวลองดูดิใส่เดินเป็นเปล่าอ่ะรองเท้าอ่ะดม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 มันคือรองเท้าลูกเอาไว้ใส่กับส้นตีนโอเคเปล่า
เอามา
แล้วก็เพิ่งจะใส่ข้างเดียวเอง
เจระมือเจระเจ
กรวดเฮดกุมฮาร์ดโอ๊ย
อย่าถีบหน้าพี่ล็อก
แฟงนิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียว ไม่เป็นไรขอส้นตีนนิดเดียว อ่ะเสร็จแล้วไหนแฟงลองไปเดินสิลูก เดินเป็นเปล่า ตะลอกตอกแตก
เดินตอกแตกจังเลยอ่ะ
ดูดิมันต้องเดินยกขางั้นด้วยอ่ะ
เดินตอกแตกจังเลยอ่ะอ่ะคราวนี้ก็ไอโฟอีกตัวหนึ่ง
เสร็จแล้วไหนโฟเดินดูสิ ทำไมขาหลังเดินอย่างนั้นอ่ะ
ยกใหญ่เลยอ่ะ
ไหนมาเจ๊สิตะลักตักแตก
<laughs> เออมันก็ได้อยู่แหละ
ไหนแป๊บมาเจ๊เร็ว
แฟงมาเร็ว
ตะลอกตอกแตกตะลอกตอกแตก น่ารักจังอะ
อ่ะโอเคแล้วแต่งองค์ทรงเครื่องเสร็จแล้วก็เตรียมไปกันได้เลยครับทุกคน
สภาพนี้โอเคเหรอ
ได้แหละมั้ง
ลูกแกเดินได้แน่นะดูท่าอีโฟเนี่ยดูอีเดียตขาตัวเองมากเลยอะดูมันเดินดิ
อืม
มันหันมาทำหน้าแบบชีวิตเป็นทุกข์อะเหรอ เอาไงดีอะ
ก็ลองใส่ไปก่อนแล้วกันไหนๆก็ใส่แล้ว
มันไม่ชอบอะน้องโฟมันร้องเนี่ยมันไม่อะกระโดดลงไม่เป็นเหรอสรุปทอด
สรุปถอดนะครับทุกคนเพราะว่าใส่แล้วมันดูดิ
มันพลิกไปพลิกมา
มันหมุน มันพลิกจากหัวเป็นหางจากหน้าเป็นหลังแล้วหมามันเดินลำบากกว่าเดิมเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยอย่างนี้ถอดดีกว่าเดี๋ยวมันเดินแล้วสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทางนะครับ
มันกลายเป็นมันไม่กล้าเดินด้วย
ไม่สนใจมุกกูเลย
ฮะ ความสุขของหมา กินลมชมวิว ว้าวดูมุมนี้สิ
อือหือ
น้องโฟเต็มหน้าเลย
กินมะนาวหอมชื่นใจ
คุณโชเฟอร์ร็อคคะจากบ้านเราไปสวนใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ ไม่เกิน10 นาทีครับแต่ว่า ไอ้5 นาทีหมดไปกับรถติด
เออใช่รถเยอะ
จริงๆถ้ารถไม่ติดเป็น5 นาทีก็ถึงแล้ว
อีอ้วนอะไรย่ะ นี่ทุกคน เหมือนเราจะเคยถ่ายบอกไปแล้วรอบนึงว่ามันมีที่กันเบาะนะคะกันรอยขีดข่วนอะ เราชอบมากเอามาใช้ทุกครั้งเลยนะคะหลังจากนี้
ถึงแล้วเป็นไง นั่งรถนานกันไหมเด็กๆน่าจะหิวน้ำนะครับนั่งรถนานมากประมาณ10 นาทีอ่ะ โหสะโพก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 
โอ้โหรถเปียกหมดแล้ว
ดื่มน้ำแบบ ASMR ยังไม่ทันอะไรจะหมดแล้ว <laughs> พอลงจากรถนะครับแดดก็แผ่รังสีเต็มที่เลยทุกคน
และนี่ทำไมกับต้นไม้
อะไรกันนะเด็กๆอะไรกันนะ
<laughs> โอ้ยตื่นตาตื่นใจไม่เคยออกมาข้างนอกบ้าน
สภาพเราก็จะประมาณนี้ทุกคนดีนะแบบใส่เสื้อแบบสามารถเอาฮู้ดมากัน UV ได้
เด็กๆตื่นตาตื่นใจกับแฟรงค์มาก
เจ๊ทำหน้าที่เป็น คนลากจูงนะครับเป็นคนถูกลากหรือเป็นคนจูงก็ไม่รู้
เดินตรงกี่โมงอ่ะ ไป
นี่ก็จะเป็นทางเข้า Dog Park นะครับเราต้องพาเด็กๆเข้าทางนี้ครับทุกคนนี่
เราแอบลงทะเบียนไว้แล้วในออนไลน์
ใช่
เราไม่สามารถแบบอยู่ดีๆก็ walk in ได้นะทุกคนเราต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ อ่ะลงทะเบียนเสร็จแล้ว
เราทะเบียนเสร็จแล้ว
มีช็อตฮาจะเล่า พี่เขาถามว่าลงทะเบียนชื่ออะไรครับ
ครับ
อีล็อกตอบ
ล็อก กับเชงครับ
ล็อกกับเช้งเขาถามชื่อหมา
<laughs> อ่ะไปเลยลูกไป
ไป
นี่
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะยังก้าวเข้าไปไม่ถึงข้างในสวนเลยนะพี่สตาฟเดินมาแจ้งว่าเราไม่สามารถทำการถ่ายคลิปวิดีโอได้ถ้าเรายังไม่ได้ทำการขออนุญาตจากทางกทม.ก่อนแล้วพอเราสอบถามแล้วเนี่ยโอ้โหขั้นตอนในการขออนุญาตเราน่าจะทำไม่ทันภายในวันนี้แน่นอนทุกคนถือว่าเป็นความผิดพลาดของเช้งเองแหละที่ไม่ได้ศึกษาหาข้อมูลมาก่อนนะคะว่าสถานที่นี้เราจำเป็นต้องขออนุญาตก่อนใครที่จะพาลูกมาถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอยังไงเนี่ยก็แนะนำว่าให้หาข้อมูลก่อนนะแล้วก็ไปขออนุญาตให้เรียบร้อยก่อนจะได้ถ่ายทำได้อย่างราบรื่นเช้งบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นให้ฟังคร่าวๆก่อนละกันนะคะเข้าไปปุ๊บเนี่ยนางแฟรงก็เช็คอินเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องห่วงเช้งกับร็อคเตรียมอุปกรณ์มาเก็บกวาดนะคะการมาสวนสาธารณะแบบนี้เนี่ยเราต้องช่วยกันดูแลความสะอาดด้วยนะถ้าลูกทิ้งบอมเราก็ต้องเอาบอมลูกไปเก็บด้วยนะคะพาเด็กๆกลับรถก่อนจุดนี้
อย่าแฟรงค์โฟอย่าไป
ว้ายเจอเพื่อนเจอเพื่อน
แฟรงค์โฟอย่าไปยุ่งกับน้องไป
เขาตัวนิดเดียวเขาดูไม่ใช่น้องด้วย
อย่าไปยุ่งกับน้องเขา
ไปนะคะ
ทุกคนเห็นกฎระเบียบตรงนี้ไหมครับไม่รู้ว่าอ่านในวิดีโอจะอ่านชัดไหมนะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่ได้ขออนุญาตเนี่ยเราจะไม่สามารถ ถ่ายทำคลิปวิดีโอได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเดินจากไปแบบเหงาๆเศร้าสร้อยเดี๋ยวไปเจอกันบนรถฮะ เข็มขัดสั้นเลยครับทุกคนก็ตามนั้นก็คือเราไม่สามารถถ่ายคลิปที่นี่ต่อได้นะครับก็เดี๋ยวต้องพาเด็กๆไปเล่นที่อื่นแทนกำลังนั่งคิดอยู่จะพาไปไหนดีไหนๆพาออกมาแล้ว
คืออีแฟงพอใจแล้วมันได้เช็คอินละ
<laughs> มันได้สร้างอนุสรณ์ประติมากรรมอันล้ำค่าเอาไว้แล้วนะครับ
ตอนนี้มีแผนอยู่ก็คือหาที่ที่พาเด็กๆเที่ยวได้แถวนี้
ใช่
เซ็งเลยค่ะทุกคนก็ตอนแรกกะว่าจะพาเด็กๆมาวิ่งเล่นสวนสาธารณะมาปล่อยสายจูงอะไรแบบเนี้ยแต่โอเคทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเราต้องขออนุญาตก่อนนะคะจริงๆฉันก็ไปเห็นมาจากในรีวิวของตามพวกแบบแพลตฟอร์มต่างๆนั่นแหละถึงได้ตามมานะคะ ก็เพิ่งรู้ว่ามันต้องขอก่อน ก็เลยอด นะคะ ไม่เป็นไรตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ที่หนึ่งที่เด็กๆน่าจะเข้าได้เห็นชื่อว่าสะพานรักทะเลแถวบางขุนเทียนนะคะ ไปดูกันว่าจะเป็นยังไง
แวะ กินข้าวแวะเติมพลังครับทุกคนกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
พลังงานบางอย่างว่ะ พี่ ไปแล้ว <laughs> ให้พี่เรากินก่อน กลับมา กลับมา ว้ายจับอีกตัวอีกตัวไป
สงบมาก
ทำไมเรากินอย่างยากลำบากขนาดนี้ <laughs> อยากได้ภาพปกดีๆกับเขาบ้างอะ
ถึงแล้วครับทุกคน โอ้โห
ดุไหมคะ
เจอเพื่อนครับทุกคนตอนนี้ สถานการณ์คือเจอเพื่อน
โฟ เบาๆลูก
<laughs> เล่นกันนะเล่นเบาๆโฟเล่นเบาๆ เล่นเบาๆโฟเล่นเบาๆ
โฟทำไมหนูป่าเถื่อนกับเขาจังเลย
ชอบเลย
<laughs>
ว้า ทำแจ๋วทำแจ๋ว
ทำแจว
ทำเก่งทำเก่งใหญ่
ทำแจว เมื่อกี้พี่เขาแงวทีนึงสะดุ้งโหยงเลย
มา
ตัวผู้กับตัวผู้อ่ะทุกคน
ตอนนี้เราถึงแล้วครับทุกคนอากาศกำลังดีเลยเพราะว่าแดดมันเริ่มร่มแล้วเราถึงที่สะพานรักทะเลบางขุนเทียนแล้วแล้วนี่ร็อคได้ทำการซื้อรถใหม่1คันนะครับนี่คือยานพาหนะที่ร็อคจะไปครับส่วนเช้งก็จะเดินจูงหมาไปด้วยขาสองข้างและแขนสองข้างนะครับก็จะผลัดกันไงเดี๋ยวคนไหนเหนื่อยก็มานั่งรถแล้วก็อีกคนจูง
อ่ะ ได้
นี่เราก็จะแง้นตามหลังเช้งไปนะครับคอยดู ความปลอดภัยแล้วก็ความเรียบร้อยต่างๆวิบรรยากาศดีมากเลยทุกคน ข้างๆก็จะเป็นคูคลองนะครับหนองบึง นี่แดดมันก็จะร่มแล้วนะครับเราก็จะเดินไปประมาณสัก ไม่เกิน 3-4 โลเราก็จะเห็นทะเลนะครับ อ๋อชิลมาก ขอร้องอย่างเดียวฝนอย่าเพิ่งตกตอนนี้ถ้าฝนตกตอนนี้นี่งานเข้าแน่นอน เด็กๆเดินแล้วอุ้ย
ไอโฟนลิ้นห้อยแล้วอะ
<laughs> โฟนเริ่มเหนื่อยแล้วเหรอคือก่อนจะมานี่เด็กๆมันนอนชาร์จกันมาเป็น หลายวันแล้วอะ
ล็อก ล่า
<laughs> มาแล้วเราก็จะมาถึงโซนที่แบบมีความ ธรรมชาติเป็นป่าล้อมรอบซ้ายขวานะครับ
อุ้ย โอ้ ความพยายามเอาหมา
ดี นั่งดีๆ
นั่ง
ให้ดี
ส่วนอีกตัวนอนไปแล้วกลางทาง
ให้ดีให้ดี
ห
ฮะ
มาแบตหมดแล้ว2ตัวแฟรงค์เราเดินตามแล้วกัน ลูกอ่ะค่อยๆไปแบบสปีดเต่า <laughs> สุดท้ายหมาแม่งมาได้แค่นี้
เกาะเกาะแกะแกะกันไปเอาเข้าไปสิ
สรุปอีแฟรงค์เดินนะส่วนอีโฟนั่ง
<laughs> นี่โฟอยู่ข้างหลังครับทุกคน
หนทางอีกยาวไกล
อีกไกลมากครับทุกคนนี่เพิ่งมาถึงเพิ่งเดินทางมาได้ประมาณ1กิโลนะครับเด็กๆก็หอบแฮกๆแล้ว
สุดท้ายสภาพ
หมาไม่ไหว
ลิ้นแฟงยาวเป็นกิโลแล้ว
<laughs> เอาไปสภาพอย่างนี้แหละเช้ง
เดี๋ยวนะลูกเอามือมาเกาะดีๆ ไปสภาพ ไม่ถึง10 โลเลย ชีวิตแล้วต้องไปช้าๆด้วยเดี๋ยวอีโฟล่วง โถ เด็กๆไปเดินเดินเดินถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่าง
อันเน็ตอันนาด2.50 บาทมากครับทุกคนคือ
ขับเร็วไม่ได้ด้วยเดี๋ยวหล่น
แล้วก็ไม่คิดว่าฮัสกี้เรามันจะเหนื่อยไวขนาดนี้
เมื่อกี้แฟงลิ้นคือเป็นกิโลแล้วอะ
ลิ้นจะยาวไปถึงนู่นปลายทางอยู่แล้วครับก็เลยให้มั้นขึ้นมานั่งบนรถหน่อย
โอ น้ำนี่คือแบบหมดเป็นขวดๆเพิ่งถึงแค่ครึ่งทาง
เขาบอกว่าอีก1 กิโลจะถึงอุโมงค์ต้นไม้ป่าชายเลน
นอกจากฉันจะทำงานหนักกับการเดินแล้ว มอเตอร์ไซค์ทำงานหนักมาก
คือที่เห็นขับมอเตอร์ไซค์นี่แม่งไม่ได้สบายนะ <laughs> ไม่ได้สบายเลยนะ อยากจะให้เช้งมาสลับกันบ้างเลยเนี่ย
คุณตำรวจคะซ้อนสามอะค่ะอีคันเดีย
หมวกกันน็อกไม่ใส่ด้วย อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ไม่ดีนะ
อีแฟรงค์นี่คือมือจิกมากอะมือเก่งมากที่เราขับดีๆนะ
<laughs>
แล้วดูขาโด่งมาตรงนี้
ที่นั่งแบบว่าต้องพลิกแพลงนิดหน่อยนะครับทุกคน
ดูดิสภาพ
<laughs>
พาลูกมาเดินเล่น นี่แหละคือการเดินเล่นแบบไซแล้วถูกต้อง
มันเดินอยู่ประมาณ15นาทีอ่ะ
นั่นอะหนทางอีกยาวไกลเลย ส่วนใครที่อาจจะสงสารเช้งนะคะไม่เป็นไรถือว่าใช้กรรมนะคะวันนี้ไม่ได้เข้าฟิตเนส
โอ้ยบอกเลยว่าเช้งเขาเดินอึดมากเช้งเดินในยิมอะเดิน1ชั่วโมงนะด้วยแบบความชัน6แล้วก็ความเร็ว4
ความชัน8ได้ยะ
ความชัน8แล้วเหรอโอ้สุดยอด
<laughs> ก็เทคนิคนะเขาบอกว่าไม่ต้องวิ่งก็ได้แต่เน้นเดินชันแล้วเดินนานๆมันจะใช้ไขมันเยอะกว่า
ฮัสกี้บุกตะลุย
ล็อกเดี๋ยวฟอหลอนล็อกโฟจะหล่น แล้วน่าจะเช่าจักรยานอีกคัน <laughs> โอ๊ยเจ้าถิ่น <laughs> ดีนะมันมีแต่ช่วยลูกเรายิ่งติงตองอยู่สู้คนไม่เป็น วิ่งไปแล้วนะแต่ยังด่าเราอยู่ <laughs> เราก็กลัวนายเหมือนกันแหละเรากลัวนายรังแกลูกเรา
โอเคเขาหลบเขาหลีกทางให้แล้วเขาหลีกทางให้แล้ว
ลูกเราไม่เป็นพิษเป็นภัยลูกเราติงตองไปวันๆยังคง
ยังอีก ไป
นี่ไม่ไปเรียกพวกมานะ ขอพันเฉยๆขอพันนิดเดียว ชัน
I can't feel my ตูด anymore
<laughs>
คือแฟรงค์มันนั่งทับแบบทิ้งน้ำหนักทั้งหมดลงมาที่ต้นขาและตูด
เราขับดีๆระวังหมาล่วงนะ
ครับ
คะ
ระวังนะถ้าเอาหมาลงได้ก็ดีนะเพราะว่าสะพานหน้าเป็นสะพานชำรุดอะครับ
อ๋อ สะพานหน้าชำรุดครับแล้วแบบว่าทุกคนเหมือนเราจะมาได้แค่นี้นะคะ สภาพอะไรอะ ลูก
ทุลักทุเล อย่างยิ่ง
สรุปแล้วถอยทับนะคะกลับเพราะว่า น้องเขาบอกว่าข้างหน้ามีหมาที่ดุชอบวิ่งไล่นะคะ
สะพานชำรุดด้วยเดี๋ยวหมามันตกลงไปนะครับ
ใช่บวกกับสะพานชำรุดด้วย
ใช่แล้วก็ตอนนี้มันใกล้จะเย็นใกล้จะค่ำแล้วด้วย
บวกกับลูกคือไม่เอาอะไรแล้วจะนอนอย่างเดียว ก็เลยโอเคงั้นกลับก็ได้ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการพาลูกเที่ยว
บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะ
ย <laughs>
ไปตกคนแถวนี้มาเต็มไปหมดเลยลูกเราอะ ไป โอ้ยเรามีคนช่วยจับหมาให้ด้วยน่ารักให้ค่าขนมน้องก่อน โอเคล็อกฉันว่าฉันผอมแน่นอนทริปเนี้ย
ร็อคน่าจะไม่รู้สึกถึงตูดไปอีก3วันตอนนี้
อีแฟงนั่งทับจนตูดชาหมดแล้วใช่ไหม
ใช่
วิ่ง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  วิ่ง
<laughs> มีคนอยากลองทุกคน <laughs> จนได้แต่คนที่เหนื่อยเนี่ยคือตรู <laughs> ต้องอุ้มหมา2ตัวขึ้น
เก่งทั้งหมาทั้งคนเลยวะ
รถ ไปแล้ว
รอด้วย
<laughs> ละก้อย ช่วงพบปะผู้คนครับ นี่มีคนจำน้องแฟรงค์โฟได้นะครับ
ถ่ายรูปกับน้องไหมคะ น้องแฟรงค์ จับได้ไหม
จับได้ครับจับได้
ได้
จับได้ครับจับฟรีจับเกิน5ทีเอาไปเลี้ยงด้วย
เอามาเลยดีนะดีนะไปสองแล้ว หนูจับ
ดังใหญ่เลยนะดังใหญ่เลยนะ
ถ่าย ระวังรถนะคะ งอแงด้วย
เอาเหรอครับอุ้ยขอบคุณครับ
แต่อันนี้อ้วนกว่าในคลิปใช่ไหมไอ้สองตัวเนี้ย
<laughs>
อ้วนกว่าในคลิปเยอะเลย ไปมาก่อนมาเนี่ย
นั่นแหละครับทุกคนจากนี้เราก็จะเดินกลับไปที่รถนะครับก็อีกประมาณกิโลนึงไปไปกลับคือถ้าเราพามันไปจนถึงทะเลน่ะตอนกลับเดี๋ยวมันจะเดินไม่ไหวแล้วมันก็จะมืดด้วยก็เลยกลับก่อนนะครับ
อุปสรรคใหญ่เลยคือพี่หมานักเลง
ใช่
ไม่เอาดีกว่า
คือหมาเจ้าถิ่นมันเยอะแล้วก็ทางมันไม่ค่อยดีด้วยดีนะครับที่ได้น้องที่เขาอยู่แถวนี้บอกไว้ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนถ้าอยากให้เราพาแฟรงค์กับโฟไปเที่ยวที่ไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างได้นะ
ใช่ใครมีที่เที่ยวที่พาลูกๆตัวใหญ่ของเราไปเที่ยวได้ก็คอมเมนต์มาป้ายยามาบอกกันได้นะคะ
ใช่โดยเฉพาะฝั่งธนได้ยิ่งดีเลยทุกคนเราเป็นชาวธนบุรีนะครับ
แล้วก็ร็อคเป็นโรคภูมิแพ้รถติดค่ะ เจอรถติดเยอะๆแล้วจะแบบท้องไส้ปั่นป่วน
ลาไปด้วยวิวสวยๆของป่าชายเลนนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้เราก็ขอตัวกลับบ้านก่อน บ๊ายบาย